สวัสดีครับทุกท่านครับ กลับมาอีกครั้งนะครับ ดูโจทย์เลยนะ ข้อนี้ทำใจนะครับ หายใจเข้าลึกๆนะครับ หายใจเข้าลึกๆหายใจเข้าลึกๆ โอเค the cable ครับThe cable ทำหน้าที่นะครับผม รองรับไอ้บูมตัวนี้ครับ position support น้ำหนักของเขาคือ 1,500 นิวตัน If the resultant direct along the boom point A to O ครับ เมื่อรวมแรงทั้งหมดแล้วเนี่ย มันทำให้ฮะทุกท่าน มันทำให้แรงลัพธ์เนี่ยพุ่งครับผม พุ่งจากจุด A เข้าจุด O นะครับ พุ่งจากจุด A เข้าจุด O ดังนั้นแรงลัพธ์ของเรานี่ได้มาแล้วว่า เฮ้ย แสดงว่าแรงลัพธ์ FR เนี่ย FR มันคือครับ ลบ FR นะครับ ลบ FRJ ถูกต้องไหมฮะ ลบ FRJ แรงลัพธ์ FR ของเรา มันคือลบ FR พุ่งครับผม พุ่งพุ่งพุ่งเดี๋ยวจะทำมือเหมือนสอนในห้องนะครับ พุ่งนะครับ จากเนี่ย A ไป O แสดงว่าทิศทางของเขาเนี่ย ทิศทางเขาเนี่ย มันคือลบ J นะครับ ลบ J นั่นเองครับผม ลบ J นั่นเอง ลบ J นะครับ ลบ J เก็บไว้ก่อน เอาละข้อนี้นะครับ เขาไปหา 1 ขนาดของแรงลัพธ์ 2ฮะท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรัก 2 คือ x กับ z ครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ไม่ต้องห่วงครับ ไม่ต้องห่วง ข้อนี้สนุกแน่นอน สนุกแน่นอน เอา FR นะครับ เอาละ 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 ผมขออนุญาตไม่เขียน U A B U นะครับ เอาเวกเตอร์บอกตำแหน่งเนาะ อันดับแรกเราต้องหาเวกเตอร์นะครับ unit vector ที่ชี้ ในทิศของ FB นะครับ ก็คือเวกเตอร์จาก A ไป B ขออนุญาตเรียกตัวนี้ว่าเป็น UB เลยแล้วกันนะครับ UB แล้วก็ไอเวกเตอร์ที่ชี้จาก FC ไปจุด C ไอ ของ FC ก็คือชี้จาก A ไป C เนี่ย ขออนุญาตเรียกเป็นนะครับ ขออนุญาตเรียกเป็น UC เลย UC เลย UC เลย หา 3 อย่างนะครับ หา 3 อย่าง เราก็หาอัลฟาเบต้าแกมมาอาร์คอสนี่เบื่อเบื่อเบื่อแล้ว เราชอบอะไรที่มันสนุกสนานเรื่นเริงเพลิดเพลินเจริญใจนะครับผม พูดอะไรก็ไม่รู้นะ W ตัวนี้ฮะ ไอแรงตัวนี้เอาอีกทีหนึ่งนะครับ W ตัวนี้เป็นแรงชี้ลงฮะ 150 นะครับผม 150 แรงชี้ลงนี้ทุกท่านก็รู้แล้วว่ามันคือนะครับ1,500 นะครับ 1,500 ทุกท่านก็รู้ว่าเฮ้ยมันคือลบ 1,500 1,500 K 1,500 K ก่อนจะหาไอเวกเตอร์ชี้นะครับ เวกเตอร์ชี้จากจุด A ไปจุด B จากจุด A ไปจุด C บอกตำแหน่งให้ได้ก่อน บอกตำแหน่งให้ได้ก่อน ดังนั้นที่นี่ครับที่นี่นะครับ ที่นี่เขาอยู่ที่จุด B จุด B ดูนะครับแกนนะฮะดูแกนดีๆนะครับดูแกนดีๆวัดออกไปทางลบ x เนี่ยเป็นลบ2วัดขึ้นไปแกน z นี่บวก3ดังนั้นอยู่ในระนาบครับอยู่ในระนาบ xz ก็คือเป็น0 point ของเขาก็เลยกลายเป็นครับลบ2ฮะ0ครับ3ครับ ต่อมาครับ ทุกท่านครับไปดูที่จุด C ฮะจุด C จุด C นี่โอ้โหมาเป็นตัวแปรเลยมาเป็นตัวแปรเลย ดูก่อนครับดูก่อนดูก่อนดังนั้นเขาอยู่ในระนาบ zx ค่า y มีค่าเป็น0แน่นอน ไปเอาละเอาละค่า x ก็คือ x ครับ0 z นะยังไงเขาติดตัวแปรแล้วพอโจทย์ถามหานะครับโจทย์ถามหา2ตัวนี่แหละครับ เอาละตัวต่อมาตัวต่อมาหา UB ดีกว่า UB มันคือ RB นะครับ RB ส่วนด้วย ขนาดนะครับขนาดของ เวกเตอร์ RB ส่วนด้วยขนาดของ RB มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ปลายลบต้น ลบ2ของจุด A คือ0นะครับ0ค่า y มาเป็น6เนาะแล้วก็0นะครับลืมไปนะครับ ลบ2ลบ0เป็นลบ 2i จุดปลาย0ลบกับ6เหลือกลายเป็น ลบ 6j และก็ตัวอีกตัวหนึ่งฮะอีกตัวหนึ่งก็คือ3ลบกับ0ก็เหลือกลายเป็น บวก 3k หารครับ หารออกมาเป็นลบ2กำลัง2นะครับลบ2กำลัง2ก็คือนี่ครับ ลบ2กำลัง2บวกกับลบ6กำลัง2บวกกับ3กำลัง2คำตอบออกมาเลยกลายเป็นคำตอบมากลายเป็น ลบ2ส่วน7นะครับลบ2ส่วน 7i ลบ6ส่วน 7k นะครับแล้วก็บวก3ส่วน 7k โอเคครับขออนุญาตนะพูดผิดนะครับ ตัวนี้ก็คือ j เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวหา u ให้ครบก่อนนะครับหา u ให้ครบก่อน โอเคละตัวต่อมาคือ UC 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 ก็คือเวกเตอร์ชี้ตำแหน่งนะครับเวกเตอร์ชี้ตำแหน่ง RC ส่วนนะครับส่วน ตัวนี้ก็คือ ก็ขนาดของ RC x ลบ0เหลือ xi โอเคนะครับ ติดไว้ก่อน x ลบ0และ xi ทำไปเดี๋ยวออกเองนะครับ ตัวต่อมาก็คือ0ลบกับ6คำตอบก็กลายเป็นลบ 6j ลบ 6j อีกตัวหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่ง z ลบกับ0คำตอบก็คือ z ตัว z นะครับ บวกกับ z k หารด้วยครับ ขนาดครับผมก็รูทนะครับ x กำลัง2บวกกับ6บวก z กำลัง2เอาตัวแปรไว้ข้างหน้าแล้วกันนะครับ แล้วก็บวกกับ36ครับทุกท่านครับ ผมขอติดไว้แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวค่อยกระจายทีหลังแล้วกัน เดี๋ยวค่อยกระจายทีหลังนะครับ เดี๋ยวมันจะรกเกินไป โอเคละเท่านี้แหละครับ เท่านี้แหละ เราก็เลยมาเขียนครับว่า และที่จริงแล้วเนี่ย FB เนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ FB โจทย์บอกมาคือนะครับ โจทย์บอกมาคือ 1610 นะครับ 1610 ตัวเลขดีนะครับ เพื่อจะทำการตัดกับ 7 ได้ 1610 ครับ ทุกท่านครับ ลบ2ส่วน 7i ลบ6ส่วน 7j บวก3ส่วน 7k ฮะ กระจายเข้าไปครับผม กระจายครับ กระจายอำนาจสู่ชุมชนครับ ทุกท่าน มีค่าเท่ากับลบ 460i ฮะ ลบ 1380j ครับ บวก 690k ฮะ ได้ไหมครับ ติดไว้ก่อน ติดไว้ เอาละนะครับ ตัวต่อมา FC ครับ FC เจ้าปัญหาครับ FC ของเราก็คือ UC คูณกับขนาด UC ได้มาแล้วเนี่ย UC เราได้มาแล้วนะครับ เนี่ยเป็นพวงเลยนะครับผม ไปคูณอยู่กับขนาด ขนาดโจทย์บอกมาจำได้ไหมคือ 2,400 2,400 นะครับ ก็กลายเป็น 2,400 ฮะ คูณครับผม คูณกระจายเข้าไป ก็คือ xi นะครับ xi ส่วนครับผม root x กำลัง2บวก z กำลัง2บวก36ฮะ แล้วก็ไปลบกับครับ ลบกับ ไปลบกับครับ6ฮะ ส่วนกับ 6j x กำลัง2ครับ บวก z กำลัง2บวก36ฮะ แล้วก็ไปบวกกับ zk ฮะ รูทครับ x กำลัง2บวก z กำลัง2บวก36ครับ กระจายไปซะให้เรียบร้อย กระจายไปซะให้เรียบร้อยนะครับ โอเคละ โอเคละทุกท่าน ทุกท่านครับ FR ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากันกับนะครับ FR ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากันกับนะครับมีค่าเท่ากันกับ ลบ FRJ ดังนั้นนะครับผมขออนุญาตคิดเป็นทีละ component component ไป คิดเป็นทีละ component component ไปเนาะนะครับ FR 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 นะครับที่มีค่าเท่ากับลบ FRJ มีค่าเท่ากับ FB บวก FC และก็บวกกับน้ำหนัก W บวกกับน้ำหนัก W บวกกับน้ำหนัก W ติดสมการนี้ไว้ติดไว้นะครับติดไว้ ติดไว้ครับ ตัวต่อมา คิดเป็นทีละ component component ไป คิดเป็นทีละ component component I component I ครับ I มีอะไรบ้าง I มีอะไรบ้างนะครับ I มีอะไรบ้าง component I ก็มีครับ FR แรงลัพธ์มีค่าเท่ากันกับ0ฮะ FR แรงลัพธ์มีค่าเท่ากันกับ0ขอเอาตัวแปรขึ้นมาก่อนเอาตัวแปรขึ้นมาก่อน ก็มีค่าเท่ากับ FC บวกกับ FB บวกกับ W ไอ้ W เนี่ยมีแค่แนวแกน K อย่างเดียว W มีแค่แกน K อย่างเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นก็เหลือ 2,400 นะครับ 2,400x ส่วนครับ ส่วน x กำลัง2บวก z กำลัง2บวก36ฮะ มีค่าเท่าลบกับ FB คือ 460 ครับ ดังนั้น ครับ ไอ้ 2,400x ส่วนรูทครับ x กำลัง2ครับ z กำลัง2บวก36เนี่ยมีค่าเป็น 460 ติดไว้เป็นสมการที่1โอเคละ ทำให้เรียบร้อยทั้งหมดทำให้เรียบร้อยทั้งหมด ต่อมาเป็นดู component หน้า J component หน้า J ตัว component หน้า J ครับ component หน้า J หน้า J ก็คือลบ FR มีค่าเท่ากับเท่าไหร่มีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ก็มีค่าเท่ากันกับ FC นะครับ FC ขอเอาลบออกมาไว้ข้างหน้าเอาลบมาไว้ข้างหน้านะครับเพราะมันเป็นลบเหมือนกันหมดเลย 2,400 คูณ 6 นะครับ 2,400 คูณ 6 ก็คือ144นะครับ 14400ฮะ14400 ส่วนครับ x กำลัง2บวก z กำลัง2บวก36ฮะ แล้วก็ไปบวกกับตัวไหนทุกท่านครับ แล้วก็ไปบวกกับนะครับไปบวกกับ FB นะครับไปบวกกับ FB คือ1380เราดึงลบเอาไว้ข้างหน้าก็เลยกลายเป็น1380ครับ ครับผม แล้วก็ตีออกมาอย่างนี้ โอเคละลบตัดลบลบตัดลบ ลบตัดลบดังนั้นสมการที่เราต้องการก็ได้ออกมาเป็นครับ FR มีค่าเท่ากันกับ14400 ส่วนด้วยรูท x กำลัง2บวก z กำลัง2บวก36ครับ บวกกับ1380ติดไว้เป็นสมการที่2ครับ ต่อมาครับ <laughs> ต่อมา อย่าเพิ่งเบื่อนะครับอย่าเพิ่งเบื่อ มันต้องอย่างนี้สินะครับมันถึงจะแบบ มันถึงจะแบบมีอะไรทำนะครับมีอะไรทำ โอเคครับ มาดูใน component ในแนวแกน K ครับอย่าลืมตัว W นะแกน K มี W นะครับ component ในแนวแกน K ฮะ FR ไม่มี component ในแนวแกน K ดังนั้นตัวนี้ก็มีค่าเป็น0ครับ0บวกกับเท่าไหร่เอ่ยบวกกับเท่าไหร่เอ่ย ไปบวกกับครับ ไปบวกกับมีอะไรบ้างในตัวแกน K ไปบวกกับมีอะไรบ้างในตัวแกน K มีครับในแนวแกน K ลบ100ลบ 1,500 บวก690แล้วก็ z ครับ ส่วน x กำลัง2บวก z กำลัง2บวก36นะครับข้างล่างใส่ f ใส่รูทอย่างนี้ใส่รูทอย่างนี้ของ fc โอเคละ ก็กลายเป็นครับทุกท่าน FB 690 ไปบวกกับนะครับไปบวกกับ 2,400 z นะครับส่วนรูท x กำลัง2บวก z กำลัง2บวก36และก็ไปดูตัวเลขครับผมตัวเลขตัวสุดท้ายก็คือลบ 1,500 ครับลบ 1,500 ตัวสมการที่เราอยากได้สมการที่เราอยากได้ก็เลยเหลือเป็น 2,400 2,400 ส่วน x กำลัง2บวก z กำลัง2บวก36ทุกท่านที่เคารพรัก มีค่าเท่ากับ810ตัวนี้เป็นสมการที่3ครับ สมการที่3เอาละมี3ตัวแปร3สมการหาคำตอบได้แล้ว x z fr 1 2 3 สบายบือสะดือบัวนะครับยิ่งกว่าสบายก็สบู่ ดังนั้นครับดังนั้น ผมขออนุญาตนะครับ ขออนุญาต เอาสมการที่1ครับเอาสมการที่1กับสมการที่3มาหารกัน สมการที่1กับสมการที่3มาหารกัน ขาดอะไรไปหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับเขียนตกไปครับเขียนตกไป โอเคครับเอาสมการที่1กับสมการที่3มาหารกัน1ส่วน3ครับ equation ครับ equation ที่1หาร equation ที่3ครับ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยมีค่าเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ถ้าทุกท่านจับหารกันนะครับทุกท่านจับหารกันนะครับทุกท่านจะเห็นครับ ผมขออนุญาตดู2ตัวนี้ก่อนนะครับ1กับ3นะครับ ทุกท่านจะเห็นข้างล่างมันจะตัดกันฮะ 2,400 ตัด 2,400 ครับ ข้างหลังจะเหลือเป็น x ส่วน z 460 ส่วน 180 นะครับดังนั้นเพื่อไม่ให้ความรกมากมันก็จะกลายเป็น x ส่วน z มีค่าเท่ากับ 460 ส่วน 810 ครับ ก็เลยได้ออกมาเป็น x มีค่าเท่ากันกับ 0.567 z เก็บไว้ก่อน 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 ได้เท่ากับเท่านี้แล้วเอาไปแทนค่าครับเอาไปแทนค่าแทนค่าในสมการที่4หรือสมการที่1ก็ได้สมการที่4หรือสมการที่1ก็ได้แล้วแต่ชอบ แต่แทนค่าในขณะที่ x มีค่าเท่ากับ 0.567 มีค่าเท่ากันกับ z เท่านี้ก็ได้คำตอบแล้วครับ ก็กลายเป็นครับทุกท่าน ผมขออนุญาตแทนค่าในสมการที่1แทนค่าในสมการที่1นะครับก็กลายเป็น 2,400 ครับ x ส่วนด้วย x กำลัง2บวกกับ 0.567 นะครับ 0. เอา x ขออนุญาต นะครับ x เมื่อกี้เราแทนค่าไปแล้วเนาะนะครับ x มีค่าเท่ากับ เอาไปแทนค่าสมการที่1หรือสมการที่4ก็ได้ เอาแล้วแต่ชอบเลยแล้วกัน นะครับแล้วแต่ชอบเลย ตัวนี้ก็เป็น x กับกำลัง2 z มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ก็มีค่าเท่ากับ x ส่วน 0.567 นะครับ 0.567 ก็ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ไปบวกกับ36โอเคนะครับโอเคสับสนกับตัวเองนิดหน่อย ไม่มีปัญหาครับถ้าทุกท่านแก้สมการออกมาทุกท่านแทรกกับสมการออกมา ทุกท่านจะได้ z ครับ ทุกท่านจะได้ z นะครับ และก็ z นี่ไปแทนค่าอีกทีหนึ่งทุกท่านก็จะได้ x มาถึงขนาดนี้ก็คงพอได้แล้วแหละนะครับ พอได้ละ พวกนี้เนาะทุกท่านก็ต้องเอาไปแทนค่าในสมการที่1กับสมการที่4นะครับสมการที่1กับสมการที่สมการที่1กับสมการที่3สมการที่1กับสมการที่3เพื่อจะหาค่ามันออกมา เพื่อจะหาค่า z กับค่า x ถ้าได้ออกมาก็จะได้เป็นค่า x เนี่ย คือ 1.25 เมตรครับ ส่วน z เนี่ย คือ 2.20 เมตรครับ 2.20 เมตร ถ้าได้ x กับ z แล้วเอาไปแทนค่าในสมการที่ 2 เอาไปแทนค่าในสมการที่ 2 ต่อ ทุกท่านจะได้ FR ฮะ ทุกท่านจะได้ FR มีค่าเท่ากับ 3.569 กิโลนิวตัน 3.569 กิโลนิวตันครับ ประมาณนี้ข้อนี้ เพราะว่าถ้าตั้งสมการถูกข้างล่างนี่ก็เป็นเรื่องตัวเลขแล้วนะครับเป็นเรื่องตัวเลขแสดงให้เห็นง่ายๆนะครับแสดงให้เห็นง่ายๆก็ทุกท่านจะทำเองได้นะเอาไปแทนค่าในสมการเฉยๆนะครับแทนค่าในสมการเฉยๆก็ค่อยดูไปคิดข้อนี้ออกเนี่ยสะใจนะครับคิดข้อนี้ออกเนี่ยสะใจตัวเลขมันเยอะดีนะครับไปจองโต๊ะให้เพื่อนคืนวันเสาร์นะครับคืนวันอาทิตย์นะครับตอนเย็นๆไปงานวันเกิดเพื่อนกว่ามันจะมานะครับแต่งหน้าแต่6 โมงเย็นกว่าจะถึงก็ 3-4 ทุ่ม เราทำข้อนี้ครับผมรอนะครับเปิด playlist ของผมนะครับรอนะครับเพิ่มวิวให้กันและกัน เพิ่มวิวให้กันและกัน แค่นี้นะครับแค่นี้ครับผมก็สามารถเป็นกำลังใจให้เราได้ก็คิดว่า ไอ้ส่วน part หลังนี่ไม่ยากแล้วเป็นการแทนค่าสมการธรรมดาแทนค่าธรรมดาพยายามทำนะครับพยายามทำ ไม่ยากมากไม่ยากมากผมว่าไม่ยากนะครับไม่ยากไม่ยาก เราก็พยายามทำให้มันมีอะไรทำไม่เฉยเพราะโจทย์มันไม่ค่อยยากนะครับแล้วไปเจอกันอีกสักข้อนะครับเจออีกสักข้อเนาะนะครับเจออีกสักข้อ หวังว่าทุกท่านยังอยู่กับเรานะครับทุกท่านยังอยู่กับเรา ที่จริงผมก็อยากแทนค่าให้ดูนะครับแต่ว่ามันจะยาวเกินไปแล้วจะไม่มีใครกดดูนะครับ <laughs> ครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับผมครับสวัสดีครับ